ชิ้นงานของลูกค้านะครับเป็นทรงเต่านะครับแต่ว่าไม่มีขามา ลูกค้าอยากเลี่ยมเป็นงานเลนแทงเหลี่ยมเพชร เต่าหลังตุงแทงเหลี่ยมเพชร ต่อขาให้ด้วย นี่ครับ แกนนะครับใช้15มิลพ้นกระดองเต่าด้านบนนะครับ ใช้ฝา6มิลในการทำฝาบนด้านล่างเรียบใช้2มิลนะครับ การแทงขาเนี่ยฮะ ลำบากตรงนี้นะครับ อันนี้เต่านะครับอันนี้หัวเต่า เราจะต้องบาก แผ่นอะคริลิก เจียบากลงมาอย่างนี้เลย นี่ครับ เจียบากมาโดยรอบ แล้วก็มาเหลา ขาเต่า ทั้งสี่ขา รวมทั้งหาง หัวบัว ลูกค้าอยากได้เป็นบัวกลมนะครับ จุดที่มันยากก็คือการที่เราแทงให้เป็นขาเต่านี่แหละฮะ เพราะว่ามันต้องผ่าอะคริลิกหนาๆลงมาแล้วก็ ใช้ตะไบ เหลา ซึ่งพื้นที่การเข้ามันก็ยาก นะครับต้องใช้ตะไบเล็กนะครับ ค่อยๆเหลาไปทีละขาทีละขวากว่าจะได้ขาเต่า นะครับ อันนี้เป็นงานเลนนะครับ ด้านบน เป็นหลังนูนนะครับแทง เหลี่ยมเพชรปาดเหลี่ยมเพชรมา8เหลี่ยมอย่างนี้นะครับ ปาดมา8เหลี่ยมอย่างนี้ ค่าเหลี่ยมก็จะแพงนิดนึงนะฮะ บอกเลยนะครับ ทำขาเต่ายากนิดนึงนะครับ